ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีโดยไม่รู้ที่มาที่ไป และถ้าเป็นจำนวนเงินที่มากผิดปกติ ท่านอย่าวางใจนะครับท่านอาจจะถูก ล่อลวงเข้าไปอยู่ในร่วมของขบวนการฟอกเงินและก่อให้เกิดความเสียหายแก่ท่านได้ วิธีการแก้ไขก็คือถ้าอยู่ๆในบัญชีธนาคารของท่านมีเงินโอนเข้าบัญชีโดยไม่รู้ที่มาที่ไปและยิ่งถ้าเป็นเงินจำนวนมากๆเนี่ยอันดับแรกเลยหรือ ท่านอย่ากดเงินไปใช้เด็ดขาด และหากมีคนติดต่อมาให้ท่านโอนเงินคืนท่านก็อย่าโอนเงินคืนเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นการล่อลวงให้ท่านเข้าไปร่วมในขบวนการฟอกเงินผิดกฎหมายจะทำผิดโดยไม่รู้ตัวได้ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือให้ท่านรีบติดต่อธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่และแจ้งธนาคารว่าให้ตรวจสอบหน่อยว่าเงินอยู่ๆโอนเข้าบัญชีท่านไม่รู้ที่มาที่ไป เมื่อแจ้งธนาคารเรียบร้อยแล้วให้ท่านไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ใจของท่าน และเมื่อทางธนาคารและทางตำรวจทำการตรวจสอบที่มาของเงินเรียบร้อยแล้วก็จะมีเอกสารให้ท่านเซ็นให้ดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายซึ่งก็จะช่วยปกป้องให้ท่านนั้นไม่ได้รับความเสียหายหรือไม่อยู่ในกลุ่มหรือว่าไม่อยู่ในขบวนการของการกระทำผิดโดยที่ท่านไม่รู้ตัว และหากจะต้องโอนเงินคืนทางธนาคารจะเป็นคนดำเนินการโอนเงินคืนกลับไปยังผู้ที่โอนเงินเข้ามาในบัญชีของท่าน ท่านอย่าโอนเงินเองเป็นอันขาดอันนี้ฝากไว้ ย้ำนะครับว่าถ้าอยู่ๆมีเงินโอนเข้าบัญชีอย่ากดเงินไปใช้อย่าโอนเงินคืนด้วยตัวเองเด็ดขาดให้รีบแจ้งทางธนาคารและแจ้งตำรวจเพื่อตรวจสอบหาที่มาที่ไปโดยเร็วที่สุด